สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช้าของวันที่บรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นทั่วโลกนั้นปรับตัวดีขึ้นแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปนะคะ มีตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาค่อนข้างทรงตัวนะคะ ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ ในขณะเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีความคาดการณ์นะคะว่าในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านี้ ตัวเลขผู้ติดเชื้อของสหรัฐนั้นอาจจะอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้เริ่มมีตัวเลขกำลังการผลิตของจีนที่กลับมาชดเชย หรือแม้กระทั่งวันนี้เองต้องลุ้นกันในเรื่องของการประชุมของ โอเปก ด้วยนะคะว่าจะมีผลต่อเรื่องของการลดกำลังการผลิตน้ำมันอย่างไร ดังนั้นประเมินทิศทางเหล่านี้ค่ะ จะมีผลต่อการลงทุนอย่างไรติดตามได้ในช่วง Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับทางด้านของคุณมงคลพ่วงเพตา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มงคลคะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะ เราประเมินทิศทางการซื้อขายอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่ตลาดหุ้นไทยก็ดูดีแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มยืนทรงตัวได้ในขณะที่มันมีปัจจัยบวกอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ
คือตอนนี้ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยจริงๆยังไม่จบยังไม่พีคแต่ว่าคนเริ่มมองเห็นว่าพีคอยู่ตรงไหนแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือคีย์สำคัญของตลาดหุ้นเลยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่คนมองได้หรือว่าเริ่มเห็นแล้วว่าอีกประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยจะเป็นพีคของสหรัฐของไทยอาจจะพีคไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคนจะเริ่มกลับเข้ามาซื้อหุ้นนะครับและอีกมุมหนึ่งก็คือว่าตลาดหุ้นไทยกับทั่วโลกวันนี้เนี่ยจะอิงอยู่กับตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อไหร่ก็ตามตลาดหุ้นสหรัฐขยับตัวสูงขึ้นเราจะขยับตัวขึ้นตามนะครับวันนี้เราก็เลยเห็นตัวตลาดเองเนี่ยถึงบวกประมาณสิบกว่าจุดเลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งที่คนที่ลงทุนในกลุ่มน้ำมันแล้วก็ปิโตรเคมีต้องติดตามการประชุม
อืม ค่ะ
โอเปก Plus ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ค่ะ เรามีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันอย่างไรบ้างคะสำหรับการประชุมในวัน
พบว่าเวลาคุยกันมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการคุยครั้งแรกนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับ
ค่ะ
กลุ่ม โอเปก แล้วก็พันธมิตรเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ตัดสินใจหรือว่าตกลงกันได้เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราดูในเชิงของความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยของโลกใบนี้เนี่ยนะครับมันลดลงอย่างมากนะครับจากลูกค้าที่ซื้อน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ากลุ่ม โอเปก จะไม่มีการประชุมปริมาณการผลิตน้ำมันหรือว่าการขายน้ำมันของกลุ่มนี้เนี่ยก็ลดลงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีข้อมาอ้างอะไรว่าการประชุมครั้งนี้จะไม่ลดกำลังการผลิตลงสิบล้านบาร์เรลหรืออาจจะต้องลดมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมค่ะ ถ้าเราประเมินจากปัจจัยเหล่านี้แล้วนะคะ จังหวะของการลงทุนในวันนี้ที่ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ลงไปเล็กน้อย
ครับ
แล้ววันนี้ก็บวกขึ้นมาต่อนะคะเราให้กลยุทธ์การลงทุนกับนักลงทุนไว้อย่างไรดีคะ
ครับ คือภาพใหญ่เรายังมองเป็นเป็นซื้อต่อนะครับเพราะว่าเรามองหุ้นขึ้นอย่างที่เรียนไปเรื่องโควิด
ค่ะ
สิบเก้า นะครับแต่ว่าการ
ค่ะ
การจัดพอร์ตการลงทุนอาจจะต้องเลือกนิดนึงนะครับอาจจะมองในกลุ่มตอนนี้เราให้น้ำหนักกับกลุ่มที่เป็นพวกสถาบันการเงินที่ลงมาลึกๆจากเรื่องของก่อนหน้ากังวลเรื่องแบงก์ชาตินะครับแต่ตอนนี้เขาสบายใจขึ้นนะครับอย่างหุ้นที่เราเป็นไฮไลท์มาสองก็
อืม
เค เค พี ด้วยส่วนนะครับก็จะเป็นตัวตัวแทนของกลุ่มนี้แล้วก็ เค เค พี ด้วยส่วนในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ยวันนี้เองเนี่ยเรามองว่านะครับก็เราไม่ค่อยอยากให้เสี่ยงกับผลประชุมที่จะออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือหุ้นปตท.มาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยผมก็เลยแนะนำเป็นการขายทำกำไรแล้วก็ มานั่งรอดูผลแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ส่วนในกลุ่มอื่นๆครับจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าลงเพราะโควิด สิบเก้า พวกสนามบินสายการบินโรงแรมอันนี้ต้องพิจารณาเป็นรายตัวนะครับเพราะว่าหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยรวมทั้งกลุ่มห้างสรรพสินค้าด้วยเนี่ยผมคิดว่าก็ลงทุนได้เป็นบางตัวเท่านั้นเองไม่ใช่ว่าซื้อได้ทุกตัวนะครับ
ค่ะ กรอบการขึ้นของดัชนีในรอบนี้ประเมินไว้อย่างไรคะ
คือถ้าเป็นรอบนี้ผมมองว่าถ้าเป็นสั้นๆเนี่ยผมมองเป้าประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด นะครับถ้าเกิดเป็นเป้ายาวเนี่ยก็คง step ละสามสิบจุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในในกรอบการเคลื่อนไหวของวันนี้เนี่ยก็คงมองไว้ประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็แน่นอนครับคงต้องเป็นประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด นั่นแหละนะครับเป็นเป้านะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มองว่ากรอบการขึ้นของตลาดหุ้นไทยยังมีนะคะ แต่กรอบค่อนข้างจำกัดเลยทีเดียวละค่ะ ให้หุ้นแนะนำเอาไว้นะคะ นั่นก็คือ เอ็ม ที ซี แล้วก็ เค เค พี นะคะ ส่วนทิศทางของการประชุมในวันนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันละค่ะ สำหรับนักลงทุนนะคะ หลังจากที่ราคาน้ำมันผันผวนในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าหากว่าไม่มีการปรับลดกำลังการผลิต ผู้ผลิตน้ำมันก็อยู่ยากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นต้องติดตามสถานการณ์ดังกล่าวแล้วค่ะ ว่าเขาจะพูดคุยเจรจากันรู้เรื่องหรือไม่นะคะ ส่วนหุ้นแนะนำในเช้าวันนี้ค่ะ ที่รายการนำมาฝากกันนะคะ จาก สาม บริษัทหลักทรัพย์ ทางด้านของกรุงศรีค่ะ ให้ไว้ที่มิ้นท์นะคะ ทางด้านของ เค จี ไอ มองที่ เจมาร์ท และกสิกรไทยค่ะ มองที่ แอดวานซ์ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามีมาตรการที่ทางด้านของสถาบันการเงินนั้นจะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งลูกค้าในช่วงวิกฤตไวรัสโคโรนารวมไปถึงนะคะ ใครกังวลใจเวลาที่ขับรถขับราอยู่บนท้องถนนและอยู่ในช่วงเคอร์ฟิวเกิดอุบัติเหตุจะทำอย่างไร ช่วงหน้าเรามีมาตรการมาช่วยเหลือกันค่ะ
โอ้ยจะสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบโอ้ยวันนี้เริ่มต้นกลับมาติดใหม่แล้วอ่ะคุณแพนเหมือนคนเริ่มอาจจะออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าหนึ่งในเรื่องนะครับที่ต้องบอกว่าธนาคารกรุงเทพเนี่ยยังคงเดินหน้าทำต่อเนื่องเลยก็คือเรื่องของการ
<laughs> อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ อาใช่ค่ะ
ให้คืนกลับให้กับสังคมนะครับดังสโลแกนของเขาที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านนะครับวันนี้เดินหน้ามอบเงินอีกสี่สิบล้านบาทให้กับอีกสี่โรงพยาบาลเพื่อนำไปใช้นะครับในการสู้ภัยโควิดครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยทางคุณปิติสิทธิอำนวยนะครับประธานกรรมการธนาคารคุณเดชาตุลานันท์ประธานกรรมการบริหารคุณชาติสิริโสพลพาณิชย์กรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนรวมส่งมอบเงินจำนวน สี่สิบ ล้านบาทนะครับให้แก่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเพื่อนำไปจัดซื้อนะครับเครื่องมือทางการแพทย์แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ยาเวชภัณฑ์แล้วก็กระบวนการที่เกี่ยวข้องเพื่อรองรับการรักษาพยาบาลคนไข้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งนี้ครับธนาคารกรุงเทพพร้อมอยู่เคียงข้างสังคมในทุกสถานการณ์ดังเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านครับ
สำหรับผู้มีจิตศรัทธานะคะ สามารถร่วมบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพเพื่อโรงพยาบาลทั้ง สี่ แห่งได้ค่ะ ที่โครงการป้องกันและช่วยเหลือสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล และมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชื่อบัญชีมูลนิธิรามาธิบดี บัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงเทพเลขที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ติดต่อขอรับใบเสร็จเพื่อใช้ลดหย่อนภาษี หนึ่ง เท่าได้ที่ ไลน์ แอท Rama Foundation สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง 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 และโครงการโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ สามร้อยแปด เตียง ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชื่อบัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ บัญชีสะสมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพเลขที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ติดต่อขอรับใบเสร็จเพื่อใช้ลดหย่อนภาษี สอง เท่าได้ที่ ไลน์ แอท ธรรมศาสตร์ underscore hospital สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เก้า สี่ สาม สอง ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังมีโครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในชื่อบัญชีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย วงเล็บนะครับลจุฬาสะพานบุญบัญชีกระแสรายวันครับและที่ เก้า หนึ่ง สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า เก้า ครับติดต่อเพื่อขอรับใบเสร็จเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีสองเท่าได้ที่ ไลน์ แอท สี่ เจ็ด แปด อี บี เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็น หรือว่าที่อีเมลนะครับ ลอจุฬาสะพานบุญ แอท จีเมล ดอท คอม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ โทร ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ สอง หรือ ศูนย์ หก ห้า แปด สอง หก ศูนย์ สอง เก้า หก นะครับ แล้วก็รวมไปถึงกองทุนศิริราชสู้ภัยโควิดนะครับของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลในชื่อบัญชีศิริราชมูลนิธิในวงเล็บศิริราชสู้ภัยโควิดครับบัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงเทพเลขที่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ สี่ ครับติดต่อขอรับใบเสร็จเพื่อลดหย่อนภาษีได้หนึ่งเท่านะครับที่ ไลน์ แอด ศิริราชฟาวเดชั่น หรือว่าที่อีเมล donate underscore ศิริราช at hotmail dot com ครับ
ทางด้านของรัฐบาลนั้นประกาศช่วงเวลาเคอร์ฟิวนะคะห้ามประชาชนออกนอกบ้านในช่วงเวลาสี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะคะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแต่ว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้าแล้วมันกินช่วงเวลายาวนานออกไปเนี่ยนะคะทางด้านของธนชาตประกันภัยพร้อมช่วยเหลือลูกค้าตลอด
ครับ ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะแม้เกิดอุบัติเหตุช่วงเวลาเคอร์ฟิวค่ะโดยคุณพีรพัฒน์เมฆสิงห์วีกรรมการผู้จัดการบริษัทธนชาตประกันภัยจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่าตามที่รัฐบาลได้ประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศไทยห้ามประชาชนออกนอกบ้านระหว่างช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของเช้าวันรุ่งขึ้นตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปเพื่อยกระดับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ขณะนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้นธนชาตประกันภัยขอยืนยันว่าได้เตรียมแผนรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินไว้แล้วโดยขอให้ลูกค้าประกันภัยรถยนต์ของธนชาตประกันภัยมั่นใจว่าไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุช่วงเวลาก่อนหรือหลังเคอร์ฟิวจะได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็วและยังคงได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์เช่นเดิมทั้งความเสียหายต่อรถยนต์คันที่เอาประกันภัยและความเสียหายต่อบุคคลภายนอกยกเว้นว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีเจตนาฝ่าฝืนจากประกาศเคอร์ฟิวหรือร่วมทำผิดกฎหมายสำหรับการให้บริการลูกค้าธนชาตประกันภัยหากเกิดอุบัติเหตุช่วงเวลาเคอร์ฟิวสามารถแจ้งได้ที่ศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุโทร ศูนย์ สอง หก หก สอง แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ Official Account ธนชาตประกันภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอกจากนี้หากลูกค้ามีความประสงค์ในการนำรถยนต์เข้าซ่อมอย่างเร่งด่วนสามารถใช้บริการผ่านโครงการ Meet and Care หรือจุดบริการรับส่งรถเข้าซ่อมของบริษัทที่จัดเตรียมเอาไว้ได้โดยลูกค้าไม่ต้องติดต่อและเจรจากับอู่ซ่อมรถยนต์ด้วยตนเองและมั่นใจได้ว่าได้รับการบริการที่ดีมีคุณภาพในทุกขั้นตอนอย่างแน่นอนค่ะ
ขณะที่ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับยังคงเดินหน้าช่วยเหลือลูกค้าต่อเนื่องนะครับล่าสุดวันนี้ก็มีเรื่องของการพักหนี้ให้กับลูกค้านะครับทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยด้วยครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
โดยทางคุณอาทิตย์นันทวิทยานะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่าจากผลกระทบนะครับของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ธนาคารได้ออกมาตรการการพักชำระสินเชื่อทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นเวลา หก เดือนนะครับให้แก่ลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาททุกรายครับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระทางด้านค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการได้อีกทางหนึ่งนะครับขณะเดียวกันเพื่อเป็นการช่วยส่งเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทธนาคารยังมีมาตรการสนับสนุนสินเชื่อซอฟท์โลนในอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นเวลา สอง ปีด้วยกันนะครับโดยไม่คิดดอกเบี้ยในระยะเวลา หก เดือนแรกนะครับเนื่องจากรัฐบาลจะเป็นผู้รับภาระดอกเบี้ยในช่วงดังกล่าวแทน ขณะที่ผู้ประกอบการเองก็สามารถขอสินเชื่อซอฟท์โลนใหม่ได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างณสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการนั้นมีสภาพคล่องทางการเงินสำหรับการดำเนินธุรกิจต่อไปครับ ลูกค้า เอส เอ็ม อี นะครับที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาททุกรายนะครับจะได้รับการพักชำระหนี้ หก เดือนโดยอัตโนมัติไม่ต้องติดต่อธนาคารนะครับแล้วก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับลูกค้าที่ต้องการสินเชื่อซอฟท์โลนนะครับสามารถแจ้งความประสงค์ได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับที่ผู้จัดการธุรกิจสัมพันธ์ หรือที่ เอส ซี บี Business Call Center ครับ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 หรือว่าที่สาขาไทยพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับ เข้าไปเว็บไซต์ก็ได้ครับ เอ่อ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เชื่อว่าตอนนี้ลูกค้า เอส เอ็ม อีปรบมือแล้ว
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยบางคนบอกว่า
อา ใช่ค่ะ
ไปสาขาเอกสารที่ต้องใช้มันก็เยอะมากทีเดียวนะครับ
อืม อืม
แต่วันนี้บอกว่าไม่ต้องไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ อา
ไม่ต้องติดต่ออัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
ที่จะพักหนี้แล้วก็ทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนานหก
ค่ะ อืม
เดือนด้วยกัน
ค่ะ ถ้าอยู่ตรงตามคุณสมบัติที่กำหนดเอาไว้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าสำหรับผู้ประกอบการค่ะ ในภาคอุตสาหกรรมด้านการส่งออกก็ได้รับผลกระทบไม่น้อยนะคะ ทางด้านของ Exim Bank นั้นมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาลูกค้า และทั้งที่ไม่ใช่ลูกค้าด้วย จะเป็นอย่างไรช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
เตรียมตัวให้พร้อมรู้ทุกขั้นตอนเทคนิคและวิธีการกับทุกสัญญาณการลงทุน หุ้น ทอง กองทุน เราจะอัปเดตทุกสถานการณ์สำคัญไว้ที่นี่ Investment Update โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ทุกวันพุธที่ สอง และพุธที่ สี่ ของเดือน แล้วมาอัปเดตกันนะคะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะมาในช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามกันบ้างนะคะหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบไม่น้อยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้านะคะนั่นก็คืออุตสาหกรรมด้านการส่งออกนะคะการค้าขายดูไม่คล่องเหมือนเดิมแล้วค่ะดังนั้นนะคะผู้ประกอบการได้รับผลกระทบแน่นอนวันนี้ก็เลยมีมาตรการที่มาใช้เป็นพิเศษเลยจากทางด้านของ
ครับผม
Exim Bank มาฝากกันอืม
ใช่ครับที่เมื่อวานเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วแต่วันนี้เรามาคุยเองเลยดีกว่านะครับอยู่กับคุณพิสิทธิ์เสรีวิวัฒนาครับกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า
ใช่ค่ะ
Exim Bank ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณแชร์คุณแพรและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้ยินดีมากๆเลยที่คุณพิสิทธิ์เนี่ยมาให้กำลังใจมาให้ข่าวเองแบบนี้กับคุณผู้ชมนะครับอยากให้คุณพิสิทธิ์ให้ความมั่นใจหน่อยสิครับว่าสำหรับลูกค้าของ
ค่ะ
Exim Bank ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ Exim Bank เรามีมาตรการมีแนวนโยบายจะเข้ามาช่วยเหลือลูกค้าของเรายังไงบ้างครับ
ครับเอ่อของเราเนี่ยมาตรการในการช่วยเหลือลูกค้าเนี่ยเอ่อเราดำเนินการไปหลายเรื่องนะครับ
ครับผม
เอ่อเริ่มแรกตั้งแต่เนื่องจากว่าลูกค้าที่มีการส่งออกเนี่ยเอ่อได้รับผลกระทบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเอ่อตอนที่มีสงครามการค้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงในช่วงแรกนะครับเอ่อและพอมาโดนโควิดอีกทีหนึ่งนะครับก็โดนไปซ้ำสองนะครับเราก็เลย
ค่ะ
ติดต่อ มีการออกมาตรการนะครับ ให้เสนอ ในการพักเงินต้นและดอกเบี้ยมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
อืม
เป็นระยะเวลาอย่างน้อยหกเดือนนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าแต่ละรายนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เราดำเนินการออกมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าคงไม่รอทางการเพราะเนื่องจากลูกค้าเดือดร้อนมาก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นเนี่ยก็เราได้มีมาตรการในการช่วยเหลือโดยการที่ เราสั่งให้ทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อเนี่ย ติดต่อสอบถามลูกค้าไปทุกรายนะครับขอย้ำเลยว่าเรามีการให้ติดต่อลูกค้าทุกรายนะครับเพื่อสอบถามความต้องการว่าเดือดร้อนอยากจะพักเงินต้นหรือดอกเบี้ยหรือไม่
ค่ะ
นะครับซึ่งเราให้ยืดไปได้ถึงหกเดือนเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ย จะบอกว่าลูกค้าจะชำระได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ลูกค้าก็หน้ามืดอยู่นะครับขออภัยที่จะต้องเรียกว่าหน้ามืดเพราะว่าไม่รู้ว่าเออจะชำระได้ยังไงก็เลยบอกเอาอย่างนี้ขอให้เขาได้ยืดไปก่อนหกเดือนจะได้ไปตั้งหลักพอหลังจากที่
ค่ะ
สภาวะมันเริ่มกลับมาปกติค่อยมาคุยกันเรื่องแผนการชำระเงินจะดีกว่านะครับเป็นการช่วยผ่อนคลายลูกค้าไป
ค่ะ
นะครับนั่นนั่นคือมาตรการอันแรกนะครับอันที่สองก็คือว่าเราก็
ค่ะ
ขยายระยะเวลาในการ รับประกันการส่งออกนะครับปกติเนี่ยลูกค้าเวลาส่งออกไปแล้วปรากฏว่า ทางฝั่งโน้นเนี่ยเขายังไม่จ่ายเงินนะครับ พอไม่จ่ายเงินปุ๊บไม่รู้จะทำไงของก็ไม่รับด้วยบางทีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยให้ยืดไปกรณีที่มีการ มารับประกันเรื่องมาซื้อเรื่องการประกันการส่งออกนะครับก็ปกติเนี่ยเราให้เก้าสิบวันตอนนี้เราก็ยืดไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือหกเดือนเช่นเดียวกัน
อืม
นะครับนั่นคือมาตรการที่เราออกไปในช่วงแรกๆนะครับ
ค่ะ
พร้อมกันนั้นเนี่ยลูกค้าทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากว่าเราช่วยลูกค้าที่ โดนผลกระทบแล้วเราก็อยากให้รางวัลกับ ลูกค้าที่มีผลประกอบการที่ดีนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยได้มีการลดดอกเบี้ย สำหรับลูกค้ารายย่อยโดยเฉพาะดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ที่เป็นลูกค้ากลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยเราลดลงมาเหลือดอกเบี้ยถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับในรายที่ยังปกติอยู่ซึ่งก็ซึ่งก็ได้รับผลกระทบนะครับอันนั้นเป็นมาตรการที่เราช่วยเหลือไปนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ก็เป็นมาตรการที่ทางการออกมาช่วยเสริมนะครับอย่างเช่น หลังสุดเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้เสนอคณะรัฐมนตรีโดยการที่เสนอให้มีการให้เงินกู้เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยในภาวะซึ่ง เดือดร้อนนะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบเนี่ย จะให้แบงก์พาณิชย์ไปปล่อยใหม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้านะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยออก พระราชกำหนดขึ้นมานะครับเสนอคณะรัฐมนตรีให้มีการ สามารถที่จะช่วยเหลือและก็ชดเชยกับธนาคารพาณิชย์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ ธนาคารเนี่ยจะได้มีความมั่นใจในการช่วยกันปล่อยกู้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อนะครับไม่เกินห้าร้อยล้านบาทนะครับก็จะให้กู้ได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกสองนะครับโดยให้กู้เนี่ยเพิ่มเติมได้นะครับในวงเงินไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่มีห้าร้อยล้านบาทเนี่ยก็คือสูงสุดไม่เกินร้อยล้านบาทนะครับ โดยหกเดือนแรกเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ารัฐจะชดเชยให้นะครับแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ย เดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะคิดอัตราดอกเบี้ยแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับอันนี้จะเป็นมาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ค่ะ
ที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการเงินเข้าไปหมุนเพื่อเสริมสภาพคล่องจริงๆครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ช่วยเหลืออย่างครอบคลุมเลยนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ บางคนที่อาจจะยังไม่ได้เข้าข่ายเป็นลูกค้าของธนาคาร อยากจะได้รับบริการแบบนี้บ้าง จะต้องดูแลหรือว่าติดต่อยังไงบ้างคะ
ครับก็ยินดีนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่
ค่ะ
ธนาคารนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรของธนาคารเนี่ยก็เปิดดูได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ เอ็กซิม ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าติดต่อที่สาขาของธนาคารทุกแห่งนะครับหรือจะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ต่อสามห้าหนึ่งศูนย์ถึงสามห้าหนึ่งสองครับ
อืมครับผม
อันนี้เนี่ยเรา ยินดีช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มลูกค้าที่มีการส่งออกเพราะว่าเป็นบทบาทของ Exim Bank ที่มีหน้าที่ต้องช่วยผู้ประกอบการ
ครับ
ทางด้านการส่งออกอยู่แล้วครับ
ครับผมรอบนี้เราจะเห็นชัดเลยว่ามาตรการนี้ก็จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มสำหรับลูกค้าที่มีการซื้อเรื่องของประกันการส่งออกเอาไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อยากให้คุณพิสิทธิ์พูดให้ฟังหน่อยสิครับว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าหรือประโยชน์ของประกันการส่งออกมากนักแต่วันนี้ถ้าได้ซื้อไว้เชื่อว่าจะทำให้ได้ใช้ด้วยนะครับจริงๆแล้วพวกประกันการส่งออกจริงมีผลมีประโยชน์ยังไงกับลูกค้าแล้วก็ควรจะต้องมีการซื้อเอาไว้ด้วยไหมครับ
อืม อืม ได้ใช้อ้อ ค่ะ
ครับปกติเนี่ยเอ่ออันเนี้ยเป็นข้อผมจะเรียกว่าเป็นข้อพฤติกรรมของผู้ประกอบการเอ่อเอ่อส่งออกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม
ครับ ครับผม
เอส เอ็ม อี นะครับผมจะเรียกเรียกว่าขี้เหนียว
ครับ
นะครับเพราะว่าเอ่อมองเห็นว่าการประกันการส่งออกเนี่ยไม่มีความจำเป็นเพราะว่าคู่ค้าตัวเองเนี่ยอาจจะมีเคยค้าขายกันมาอยู่แล้วนะครับก็เลยเห็นว่าเอ๊ะไม่จำเป็นหรอกเขาคงไม่เบี้ยวหรอก แต่ท่านเอ่อถ้าเกิดว่าท่านโดนเบี้ยวไปหนึ่งครั้งนะครับจะมีผลกระทบกับเอ่อ เอ่อผลกระทบกับการตารางการชำระเงินของท่านเลยนะครับแล้วก็จะทำให้กระแสเงินสดของท่านสะดุด โดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยท่านมีโอกาสล้มไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่ได้แพงนะครับเอ่อเพียงแค่ว่าเอ่อแล้วแต่ปริมาณแล้วก็ความถี่แล้วก็ความน่าเชื่อถือของลูกค้าท่านนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำสุดเนี่ยเราเคยคิดบางรายแค่ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับของวอลุ่มที่ท่านส่งออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเพียงแค่ว่าเป็นการป้องกันความเสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้ากำไรท่านมีพอเนี่ยท่านแบ่งจ่ายมาเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นการช่วยเหลือในการป้องกันความเสี่ยงในการกรณีที่ท่านส่งออกไปแล้วไม่ได้รับการชำระนะครับหรือว่าส่งออกไปแล้ว
อืม
บางอย่างลูกค้าฝั่งโน้นเกิดเขาเบี้ยวขึ้นมาเนี่ย
อืมครับผม
ท่านก็จะมีค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดในการที่จะต้องเอาของไปขายต่ออะไรทั้งหลายนะครับ
อือฮึ ครับผม ครับ
อันนี้เป็นมาตรการที่เราเองอ่ะเฉพาะ Exim Bank เนี่ยเป็นแบงก์เดียวในประเทศไทยที่คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องการประกันการส่งออก
ครับ ครับผม
ให้กับผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะครับ
ครับผมยิ่งสถานการณ์แบบนี้ยิ่งไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณพิสิทธิ์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างที่คุณพิสิทธิ์บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ใน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี หลายๆท่านอาจจะรู้สึกอยากจะประหยัดละแต่ว่าวันนี้เห็นละว่าถ้าใครซื้อเอาไว้ได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับเราไว้ใจคู่ค้าเราตอนนี้ก็ไม่ได้นะไม่รู้ว่าเงินของเขาที่นู่นเนี่ยติดขัดหรือว่ามีปัญหาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะส่งออกทั้งทีเนี่ยก็ซื้อประกันการส่งออกเอาไว้หน่อยเพราะมันไม่ได้แพงอะไรเลย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะนะคะ
ครับ
เอาย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ โทรไปนะคะ ติดต่อสอบถามกันได้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เเจ็ด สอง หนึ่ง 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 ต่อ สามห้าหนึ่งศูนย์ถึงสอง นะคะ ในขณะที่เข้าไปคลิกไลค์นะคะที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ Exim Bank of Thailand หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็กซิม ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าไปตามสาขาทั่วประเทศไทยได้เลยแหละค่ะ ท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยอืม
ใช่ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ Money Daily ในวันนี้นะครับ เราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ